สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สุวรรณภูมิ
สวัสดีครับ และนี่ก็จะเป็นทริปหาทำของแก๊งนักศึกษาแพทย์โกโก้ที่จะไปเชียงใหม่กัน 2 วัน
เพื่อนๆมองกล้องหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าว อร่อยไหม ไม่หรอก
อร่อย ที่โรงแรมตอน 9 โมง ไม่9 โมงนี่คือเสร็จ
เรายังไม่ได้แนะนำตัวละครเลย นี่ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกันจ้า
เออ IG
โอ้โห เดี๋ยวมึงแปะเอาแล้วกัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใหม่ค่ะ t.achimee
เออ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
แก้มแก้วค่ะ MKRPW
ชื่ออะไรครับ
ปันลักค่ะ PANIKK อ่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังรอแท็กซี่กันอยู่ใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
แท็กซี่แท็กใจ สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรม ถึงแล้วทุกคนเหนื่อยมาก เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เออโคตรเหนื่อยเลย
วันนี้เราก็มาพักกันที่โรงแรมท่าแพแฮปปี้เฮาส์อยู่ที่ท่าแพ ตอนนี้เรากับเพื่อนๆก็กำลังรอรถเพื่อนั่งรถไปนิมมานกันอยู่ อันนี้เป็นบรรยากาศของท่าแพเชียงใหม่ตอนดึกๆนะทุกคน สวยมาก
ไหนตอนนี้เราโดนอะไรครับ
รถชน งง
งงมากทุกคน
นั่งอยู่รถชนเฉย ปากไปค่ะ
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ขออีกรอบขออีกรอบ
วันนี้เราก็พาทุกคนมาที่คาเฟ่ Mar.cnx ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์อวกาศคล้ายๆกับดาวอังคาร ด้านในเนี่ยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยทุกคน เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ถ้าใครมาเชียงใหม่แล้วไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดมาก อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้าน ส่วนนี้ก็เป็นเพื่อนของเรากำลังถ่ายรูปกันอยู่เลย
สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
ซันเรย์
Sunray Cafe ไหนทุกคนทักทายกล้องหน่อย
ซันเรย์ 안녕하세요
เออ อันนี้เป็นอาหารมื้อไหน
มื้อเที่ยง Brunch
มื้อไหนนะ
มื้อเที่ยง Brunch
อ๋อ
Brunch
ก็สั่ง
ขาวดี
ลาเต้
ลงลงลงแล้วก็แท็กไปด้วยหน้าขาว แม่เย็ด
และนี่คือสภาพ ยิ้มหน่อยยิ้ม
ก็กำ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
สวนสัตว์เชียงใหม่สวนใหม่
สวนใหม่เชียงตา
เอ้ย สวนสัตว์เชียงใหม่ เออ
แค่นี้แหละเต็ง เดินก่อน
เฮ้ยแสงสวยว่ะ
เดินก่อน
ว้ายเรากำลังออกกำลังกาย
โอเคบ๊ายบาย
เรากำลังเดินไปดูสัตว์ต่างๆ มากมาย
ตาม
ปิ่นเจอแล้วมันมึง
อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
อันน้องเซล
อันนี้ตัวอะไรครับ อันนี้ตัวอะไรครับ
มาดิ
นะ
มึงไหนน้ำ
<laughs>
ไก่ชน
เราจะพาทุกคนไปดูเม่นกัน
อุ้ยแม่นเยอะอ่ะ
นี่หน้าตาเม่น
อุ้ยหลายตัวเลย
ไม่แม่นตัวใหญ่อะแม่นไม้นี้ตัวเล็กนิดเดียว
เมน
เฮ้ย
เออ
สวัสดีเม่น
ขมับ
แข็งแข็งดีมาก
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนกันครับ
ไปตรงมินิซูค่ะ
มินิซู
ไม่มีความหนาว
ไปดูกันว่ามีสัตว์อะไรบ้าง
สักเตลี่
เออ ไม่ได้ยินหรอก และนี่คือหน้าตาลิงกระรอก นี่น้องนกแก้วมาคอ สองตัวนี้เป็นแฟนกันแน่เลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูฮิปโปกัน ไหม โอเคตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดูสัตว์ตัวถัดไปกันใช่ไหมเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
สวัสดีแก้มแก้ว สวัสดีไหม สวัสดีทุกคน
เพื่อนหาย
ตอนนี้เรามาดูจีราฟและแพะกัน จีราฟ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปดูสัตว์ตัวอื่น ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็สัตว์
เมน
อันนี้ก็สัตว์ เป็นมนุษย์ เออ
นางฟ้า
อีแลน อ๋อชื่อว่าอีแลน
โอ้ร้อนมากทุกคน ร้อนไหมไหม
ร้อนมาก
จริงครับ ผิวสวยเลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตัวอะไรอ่ะ สิงโต นั่นไงทุกคนมันนอนอ อยู่ โอ้ยน้องน่ารักมาก เรากำลังดูอะไรอยู่
หน้ามึง
สัตว์นักล่า ล่าอะไร
ลา
ลง
บลูเบอรี่เหรอ
ไหนกินอะไรครับกินอะไรครับ
ไม่กูกลัวสตรอเบอรี่
กินอะไรครับ
ไอศกรีม
สตรอเบอรี่เชอร์เบต
บลูเบอรี่โยเกิร์ต
มองกล้องหน่อยจะมา
ไฮ
แม่มึงเหรอ
สวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปดู
ฉลามมันชอบงับ
จ้า
อ่ะ โดนแย่งซีน ไม่มีอาหารให้นะ ตอนนี้เรากำลังจะดูเขาให้อาหารปลากัน ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากมาก มากที่สุด
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในอุโมงค์น้ำ ไหม แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
โอ้ยนี่มา
ข้าวซอยนิมาน
วันนี้เรากับเพื่อนๆก็มาทานอาหารกันที่ร้านข้าวซอยนิมมาน เป็นร้านที่มีข้าวซอยแล้วก็อาหารพื้นเมืองของชาวเหนือ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแกงฮังเล แล้วก็นี่เป็นหน้าตาของออเดิร์ฟเมืองเหนือ
ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างแก้วมช.ไหนเราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ
มาเชียงใหม่ทั้งทีก็คงจะพลาดสถานที่ยอดฮิตอย่างอ่างแก้วมช.ไม่ได้เลย วันนี้เรากับเพื่อนๆก็มาเดินเล่นกันที่อ่างแก้วมช.ตอนนี้เวลาประมาณ5โมง บรรยากาศดีมากๆทุกคน อากาศก็ดีแล้วก็วิวสวยมาก แถมวันนี้เขายังมีซ้อมขบวนรับน้องขึ้นดอยกันอีกด้วย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ม่อนแจ่มกัน
ตอนนี้เราก็อยู่
สวัสดีครับเราตอนนี้เราก็ถึงกันที่
ม่อนอะไรอ่ะม่อนไหลม่อน
ม่ อนแจ่ม
อู้
เออ
ไม่มึงร
เราอยู่กัน โอ้
ถ
เราอยู่กันบนดอยตอนนี้ทุกคน
ใช่ขึ้นยากมาก
หนาวไหมหนาวไหมหนาวไหม
ชิว
หนาวมากตอนนี้อากาศอยู่ที่19 องศา
ติดลบ 5 องศา
ว้า
กำลังเดินไปที่พักทุกคน
ว้าย ที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวถ้าถึงแล้วจะถ่ายให้ดู
อุ้ยมันเป็นโดมแบบกระจก
เดี๋ยวให้คืนเดี๋ยวมันยังเอาละ
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนดอยใช่ไหม ดอยอะไรทุกคน
ดอยหมู ดอยอะไรนะชื่ออะไรนะดอยไม่ได้ม่อนอิงฟ้า
ม่อนอิงฟ้าซึ่งอยู่ที่ม่อนแจ่ม
แจ่ม
ไหนทักทายหน่อย
ฮัลโหล
แล้วเราก็กำลังจะกิน
หมูกระทะ
หมูกระทะไปดูหมูกระทะกันทุกคน
ชวนมาดูทุกอย่าง แล้วมึงจะตัดต่อยังไงเนี่ยลี่
รหัสไวไฟคืออะไร
หมูกระทะน่ากินมาก
มีไวไฟด้วยเหรอ ค่ะ
นี่ก็คือหมูกระทะที่เรากำลังทำกันอยู่ มองหน้าหน่อยมองกล้อง มองกล้องหน่อยครับเพื่อนๆ
และหายนะก็ได้เกิดขึ้นทุกคนเพราะเราไม่รู้วิธีในการดับถ่านหมูกระทะ เพื่อนเราก็เลยเอาน้ำราดลงไปแล้วดูควันที่เกิดขึ้น จบทริปเชียงใหม่ EP 1 กันแล้วครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ แล้วก็รอติดตาม EP 2 กันเลย